ผัดไทยค่ะผัดไทย ไม่ได้ใส่ถั่วงอก ใส่คะน้าแทนจ้า ไม่ใช่ผัดซีอิ๊วนะคะทุกคน เป็นผัดไทยแต่เราใส่คะน้าแทน อืม ใส่ไข่ไปหนึ่งฟองจ้า น่ากินไหมจ้า ไปจ้า ไปเสิร์ฟกัน
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการกินอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะกินอะไรนั้นนะคะ ทุกคนมาดูมาดูกันจ้านี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมภาพมันชัดหรือเปล่า กินผัดไทยจ้าสูตรโบราณ ทำแบบง่ายมากนะทุกคน ซื้อมาซองหนึ่งก็เอาเส้นไปแช่น้ำนิดนึงนะคะ แช่น้ำเสร็จแล้วเราก็เอามาผัดเลยจ้ะมีซอสอยู่ในตัวนะ หาซื้อได้ตามโลตัส <laughs> หรือว่าแมคโครมีหมดนะจ๊ะ สมัยนี้ง่ายได้มาก อุ้ยดูไข่อะเยอะเลย ชิมก่อนนะ อร่อยเปล่า อืม อร่อยมาก มีต้นหอมไว้กินแก้มแล้วก็มีแตง แต่ว่าไม่ได้ซื้อใบผักแป้นมาไงอืม มันออกจะออกเผ็ดนิดๆนะคล้ายๆแบบว่า ผัดไทยของโคราชเลยอะอืม กินมันทั้งผงไปเลยค่ะ ชื่นใจมาก อืม มีน้ำแข็งไง ใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วย ไฟเป็นสลัวสลัวเนาะ <laughs> น้ำอันนี้กล้องสดนะจ๊ะ ไม่มีเอฟเฟกต์เด้อแต่ว่ามีไฟส่องเข้ามา กินแต่เช้าเลย กินเส้นแต่เช้าเลยค่ะ อืม